ตำนานสองคัน บักเงินแล้วก็เจ้าบักโคลาครับ มาดูเบาะเรา เบาะโคตรแข็ง อันนี้เป็นเบาะเชงนะครับรถ อันนี้เก้าห้าเบิ้ลได้เลย ก็ช่างใหม่นะครับ มือใหม่ แกะชำแหละตั้งแต่เช้า ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเออ นี่ทุกคนห้องใหม่ครับผมเป็นไงห้องจอดรถ Darkeyes ครับ เราก็จะทำการล้างมาจอดในห้องนะครับ ตอนนี้ก็คือจอดสองคันนะครับ
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผม Darkeyes Channel วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาปลูกนี่ตำนานสองคัน บักเงินแล้วก็เจ้าบักโคลาครับ บอกเลยว่าสองคันนี้ห่างหายไปนานครับ แล้วก็ Darkeyes ก็ห่างหายไปนานเหมือนกัน ช่วงนี้ลงแอปดำบ่อยเนาะ วันนี้เรามาอัปเดตแอปแดงบ้างนี่ โอเค วันนี้เราก็จะมาดูคันนี้ทุกคน คือคันนี้เราก็จะทำการล้างเก็บนะครับ เจ้าบักโคลาด้วย เพราะว่าไม่ได้ขี่แล้ว หรือถ้าใครอยากให้ขายก็ เมนไว้นะ เดี๋ยวขายให้นี่เจ้าบักโคลาอันนี้เป็นรถสนามนะครับ เป็นรถแข่ง อันนี้เป็นรถแบนนะครับ นี่เป็นไง ดูดูดูอะไรคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ล้อหลังเลื่อนๆนะผม ประมาณนี้ เออ ทุกคนอาจจะจำไม่ได้แล้ว นานเนาะคันเนี้ย ดูดิสภาพทุกคนคนเลยเลย วันนี้เรามีตัวนี้มาช่วยทุกคน นี่เลย ของดีของโอซุกะทุกคนนี่รู้ไหมอะไร ดูกล่องดูกล่อง
อะไร
ยีดกล่องอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเปิดหลังกระบะดีกว่า ตอนนี้ที่บ้านก็อัปเดตอะไรเยอะเดี๋ยวไปดูไหมไปดูกันไหมนี่มาดูรถด้านในเหรอ
ไป
นี่คันนี้เลยคันใหญ่ อัปเดตอะไรนั่นๆครับผมเดี๋ยวดูหน้าหน้าไหมด้านหน้า เป็นไงสุดจัดเอาแค่นี้พอ แล้วก็อันนี้ก็ช่างใหม่นะครับ มือใหม่ แกะชำแหละตั้งแต่เช้า ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเออ หยอกหยอกนี่ทุกคนห้องใหม่ครับผมเป็นไงห้องจอดรถ Darkeyes ครับ เราก็จะทำการล้างมาจอดในห้องนะครับ ตอนนี้ก็คือจอดสองคันนะครับ เจ้าทองแดงนะครับ นี่ แล้วก็เจ้าเคลียร์ เป็นไง ตอนนี้เราทำการผลิตเจ้านี่มา ยีนเพจนะผมนี่ใครใครแบบสายแบบฟอร์มนะครับ ฟอร์มช่างอ่ะ เออต้องมีทุกคนนี่มาดูเพจแล้ว เนี่ยอันนี้ปั้นประมาณสามเดือนนะครับ ผ่านน้ำหนึ่งรอบแล้ว ดูเพจด้านหลัง สวยปะถ้าใครสนใจนะครับก็จัดได้ที่แอปดำนะครับ อืมมีตะกร้าเหลืองให้ นี่ดูทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกางเกงสามสองเออประมาณนี้เลยสายฟอร์มนะ นี่ใหญ่สุด อันนี้เป็นเพจทองคำอันนี้ทำเล่นทำเล่น โอเค อันนี้ก็คืออะไร คันที่กำลังทำทำเลนะครับ เรากำลังปั้นโซนิกคันใหม่นี่ ใครแบบสายแบบโซนิกหัวโตนะครับ ติดตามไปเลย แล้วก็เจ้านี่ เจ้า เรียบร้อยแล้วก็อันนี้จะปั้นขายนะครับยังไม่ปล่อยนะครับห้าสามขี่มันมาแล้วก็เจ้าทองเปียกนะครับก็จอดตรงนี้ อืม จอดนานเลยครับผมเดี๋ยวทำการปลุกคลิปต่อๆไปแล้วกันตอนนี้ก็คือปลุกสองคันก่อนแล้วก็ล้างจอดนะครับ โอเคไปดูในกล่องดีกว่ามีอะไร โอสกาจัดให้นะครับผมนี่ของดี บอกเลยว่าใช้โคตรง่าย โอ้โหโคตรเลยทุกคนเล่นตอนสงกรานต์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเถอะ
ปืนฉีดน้ำ
เป็นปืนฉีดน้ำเครื่องอัดฉีดนะครับของโอซุกะ บอกเลยว่าใช้โคตรง่ายได้เห็น เอาแบตเตอรี่มาเนี่ย ที่จริงมันมีแบตให้นะแต่ว่าใช้แล้วก็เอาออกนะเดี๋ยวมันเลอะ โอ้ดูสายทุกคนว่าสายอะไร บอกเลยว่าไม่ต้องต่อน้ำให้ยุ่งยากครับผมแค่ตัวนี้ตัวเดียวจบ
บ่เหลือ
มีแบตป่ะเนี่ย
นี่
รู้เรื่องเดี๋ยวทำการประกอบแป๊บนึง
มันก็บ่มีให้เบิ่งบ่มึง แบกของอันนั้นนะ เอเชีย
นี่ครับการประกอบก็ง่ายๆเลย เหมือนประกอบปืนอ่ะนี่คือหัวหัวนี่มีหลายโหมดนะครับโหมดกระจายโหมดยิงคู่อะไรเยอะๆเยอะแยะ เรียบร้อย ต่อมาครับเราก็เขามีอันนี้ให้ด้วยรู้ไหม มีถังน้ำครับผมถังน้ำแบบใส่น้ำ ถังผ้านะ เราต้องทำการเติมน้ำใส่ถังก่อนไม่ต้องต่อสายยางให้เข้าเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ต้องต่อไฟด้วย เติมน้ำแป๊บ อันนี้รถกำลังปั้นนะครับเอ้ยไม่ได้ปั้นจอดไว้ใครสนใจนะครับหัวเถิก ทักมาถามได้ที่เฟซราคาหมื่นต้นๆตลอครับมีเล่มทะเบียนครบอะไรครบคันนี้ก็ยังไม่ปล่อยคันนี้จะทำดีมใส่เครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็นี่คันอินโดเป็นไงรถใช้งานจริงๆทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าใครอยากให้รีวิวก็จะปั้นให้ดูนะครับอินโด เอานี้มาจุ่มลูกตุ้ม จุ่มลงไปนะครับมีลูกนี้ให้ฟองนะครับอันนี้ที่ยึดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะประมาณนี้แล้วก็ เห็นเด็กคนนั้นไหม เดี๋ยวมันดูดน้ำอยู่ จุ่มหัว โอ้ เต็มละ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สอง เกียร์สาม ประมาณนี้ ดูความแรงไหม อ่ารู้เรื่องความแรงครับผมดูเด็กคนนั้นจะวิ่งหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เปลี่ยนหัวนะครับหัวฟู่ เดี๋ยวไปล้างจริงดีกว่านี่คันนี้ เอาหัวฟู่ประมาณนี้ครับมันแรงเกิน เกียร์หนึ่งนะเนี่ย โอ้โคตรง่ายครับผมดูแล้วใช้ง่ายเลย หรือถ้าใครสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวผมปักไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันแล้วก็ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการฉีดโฟมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะทำการสตาร์ทให้ฟังนะครับว่าเสียงมันติดหรือเปล่าเออจอดนานขนาดนี้ เออมันเป็นน้ำมันอีปัญหาด้วยนะ นี่มาดูนี่แล้วมีการเติมน้ำยา เติมง่ายผมนี่ขวดน้ำแตกนะครับ หรือใครสนใจนะครับน้ำยาล้างรถ Darkeyes บอกเลยว่ามันเป็นเคลือบแก้วในตัวนะครับ ล้างปุ๊บเงาปั๊บเลย แล้วก็เคลือบเงา Darkeyes เข้าไปก็ยิ่งเงากว่าเดิม เปิดหัวนะครับดันเข้าแล้วก็หมุนแล้วก็ดึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป เรียบร้อย ไม่ต้องปรับโหมดนะครับยิงเลยเลย โอ้แค่นั้นก็ล้างแล้วนะ แค่นี้แหละ แล้วก็เปลี่ยนกลับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวเช็ดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ นะครับเราก็ทำการใส่หัวนี่หัวล้างนะครับมันมีเบอร์ด้วยนะนี่มาดูอันนี้เบอร์สิบห้านะครับ ฟู่วันนี้อันนี้ยี่สิบห้า สี่สิบ อันนี้น้ำ ไม่ค่อยแรงนะครับน้ำ อันนี้แบบน้ำเหมือนกันอันนี้แบบแรงเลย โอเคเราจะใช้เป็นตัวสิบห้านะครับ เอาฟู่ดีกว่ายี่สิบห้า โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าเจ้าโคล่าเครื่องติดหรือเปล่า จอดนานนะครับ ที่จริงก็ติดมานานแล้วแหละแต่วันนี้จะติดหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวต้องรอเครื่องร้อนก่อนนะครับ เฮ้ยแน่นเหมือนเดิมว่ะ เครื่องยังไม่ร้อนครับ ก่อนที่เราจะติดเครื่องนะครับเราได้ทำการเช็คแรงดันปั๊มติ๊กนะครับคือว่าสามบาร์เหมือนเดิมถือว่ารอด อันนี้ก็ติดเหมือนเดิมนะครับฟังเสียงไหม ฟังกันเลยนะ ต้องอันนี้ออกก่อน อืม นี่ก็ติดนะครับ อันนี้เก้าห้าเบิ้ลได้เลย แต่นี่เป็นห้าต้องรอประมาณสิบนาทีหรือห้านาทีนี่แหละ เนี่ยต้องรอเครื่องร้อน โอ้ยครับตอนนี้ก็เครื่องร้อนเรียบร้อยครับจอดสตาร์ทมาประมาณห้านาทีแล้วกันโอเคอันนี้เป็นบ่อนะครับดูดูมาดูบ่อเรา บ่อโคตรแข็งอันนี้เป็นบ่อเชงนะครับรถเชงเขาใส่กันแล้วก็ที่รัดก็ประมาณนี้เลยไล่เบาไล่เบา โอเคครับ เดี๋ยวให้สนามเปิดเราไปแว้นเองไหมหรือขายเลยคันเนี้ยเออเก็บเก็บไว้แว้นนะอุตส่าห์ทำเครื่องแบบรอบจัดนะ เดี๋ยวฟังเสียงกันเลยอันนี้เครื่องร้อนละ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เดี๋ยวมาฟังรอบตัดสักสักหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะทำการจอดเก็บนะครับคันนี้ไม่ได้ขี่แล้วส่วนมากจะขี่แค่ฟอร์ซ่านะครับ อันนี้น่าจะติดในประมาณรอบ ครึ่งปีนะครับคันนี้ด้วยไม่ได้ขี่เลย ส่วนมากจะขี่อินโดนี่รถใช้งานของแท้เออเดี๋ยวจะทำการปั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครสนใจเครื่องอัดฉีดนะครับนี่ตัวนี้บอกเลยว่าสายไฟไม่ต้อง ไม่ต้องต่อสายยางให้ยุ่งยากนะครับเอาไปเห็นสระน้ำก็โยนลงแล้วก็ฉีดได้เลยเออสบายมาก โอเค ไปละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับสำหรับใครแบบคิดถึงเจ้าโคล่าแล้วก็บังเงินนะครับ ไปละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ ไปไปไปเก็บ